ยงว่าซั่น
มาพี่น้องมื้อนี้สิพาออมมะเขือ โอ้ยออมหมูใส่มะเขือ
อ้อมบักเขือ
ออมแต่พอกินออเจาะออเจาะบ่ต้องออมหลาย
เน้นกินผักไม่กินเนื้อ
ใส่ ยุคสมัยคุมื้อนี้อิหยังกะแพงข้าวของแพงแฮง ต้องเฮ็ดกินเองพี่น้องจังสิประหยัด
ไม่อมมือครับ
ลองฟังเสียงขวดโคกอ่ะใส่เครื่องแกง
ว่าอมมือโลดเจ้า
เครื่องแกงตำเองคนคนคน คนคนคนไปตั้งหม้อ เครื่องแกง อันนี้
ไม่อมมือนะครับไม่อมมือ
ต้นหอมเดี๋ยวใส่ต้นหอม spring onion เพิ่นว่าซั่นเด้เอาบักเขือไปใส่ละบักเขือ
หั่นหมดแล้ว
ผักชีลาวผักชีลาวเขาว่าจังไดก็ผักชีลาว corian corian coriander เออเดี๋ยวสิบอกเดี๋ยวสิบอกในคลิปเด้อพี่น้องผักชีลาวอันคลิปคุณแม่หนูไอจีนี่เฮ็ดคลิปอัน สอนภาษาอังกฤษอันบ่ได้สอนแบบครูภาษาอังกฤษเด้บ่ได้สอนแบบนั้น สอนแบบที่สอนหนูไอจีสอนเป็นคำๆเพราะอีหยังเพราะว่าคุณแม่หนูไอจีเว้าภาษาอังกฤษบ่ได้เด้ค่ะได้แต่เป็นคำๆนี่ก็คือไปเปิดเอาใน Google Translate แล้วก็เอามาเบิ่งตอนที่หนูไอจีเว้าภาษาอังกฤษขั้นเทพบ่แม่นว่า อีแม่ส่งไปเรียนภาษาอังกฤษคอร์สภาษาอังกฤษอีแม่เว้าภาษาอังกฤษได้บ่แม่นค่ะ อีแม่สอนหนูไอจีเป็นคำๆที่เหลือหนูไอจีก็ไปเบิ่งใน YouTube แล้วก็ฟังเอาแล้วก็เรียนรู้เอา ไป ลงหม้อแล้วคุกคักคุกคักคุกคัก ผักชีผักชีลาวพี่น้องใส่ลงไป ต้นหอม ใส่ลงไป ใส่ไปกินแต่ผัก กินผักหลายๆหมูหมามันแพงก็กินผักหลายๆเอา ออมแล้วก็กินพี่น้อง เบิ่งซิมก่อน ผักก็จังใส่ผักซี่ลาวหลายอยู่ บัดมันฮ้อนผักซี่จักเสียไปใส่เบิด โอ้หอมผักซี่ลาวหลาย อืม
What's that, sister?
อืม
หมูทอด
ยินดู
Oh, really? Can I taste it?
ยินดีด้วย
มันร้อนอยู่
คุณมีแฟนๆถึงสาม สามพันสองร้อยเก้าสิบสองคนแล้ว
แม่มันมีเสียงผึ้งอยู่บนอาหารอะ
มันร้อนอยู่กินยังไม่ได้ อืม มันร้อนอยู่เอา
ไม่ใช่หนูหนูจะทำนี้
หนูทำอะไร
บักรัวก็ใส่เบิดหน่วยพี่น้อง ทานบ่เบิดแล้ว
อ่าใส่ได้
ครับ หืม
วิ่งอยู่ในอาหาร
อะไรนะ
วิ่งอยู่ในอาหาร หนูได้ยินเสียงผึ้งอยู่ในอาหารบินอยู่
หึยุงเหรอ ยุงภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะพี่จี
ไม่ได้
ฮะพี่จีคะยุงภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะคะ
แมงวันมันอยู่ในอาหาร มันอยู่ในอาหาร
Mosquito แมงวันเหรอ
ใช่แมงวันมันอยู่ในอาหาร
อือหือ